สวัสดีค่ะ EP ที่10นะคะ ถักเสื้อโครเชต์ ลายสับปะรดผสมลายใบไม้นะคะ EP ที่10อยู่ในแถวที่4นะคะ ก็ถักวนมาถึงจุดเริ่มต้นก็มาเชื่อมต่อกันเลยนะคะ ซีเข้าไปในโซ่ที่3ของหลักที่1นะคะ 4ดึงผ่าน <coughs> ขออภัย ขึ้นโซ่3แล้วก็ถักอีก2หลักที่เหลือ ก็เป็น3หลักเหมือนเดิมแต่ลงหลักตรงหลักนะคะ โซ่3โซ่3แล้วก็ข้ามห่วงตรงนี้ มาลงในช่องตรงนี้ โซ่3ลงห่วงถัดมา ลงช่องถัดมา ลงทุกช่องด้วยโซ่3นะคะ โซ่3แล้วก็มาถัก3หลักตรงนี้ตรงกันเลยนะคะ หลักตรงหลัก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ถักแบบนี้วนไปจนจบแถวเลยนะคะ ถักไปค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แถวที่5ก็ถักวนมาถึงจุดเริ่มต้นนะคะ ตีเข้าไปในโซ่ที่3เลย เกี่ยวไหมดึงผ่าน ขึ้นโซ่สาม ตรงนี้จะขยายหลักนะคะ ก็สองหลักลงในหลักเดียวกัน โซ่หนึ่ง หลักที่สองลงหนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง แล้วก็หลักที่สามลงสองหลัก ในจุดเดียวกันนะคะ โซ่สาม X ลงในห่วงถัดมา หนึ่ง สอง สาม จบลายที่หนึ่งนะคะ ทีนี้ก็ไปลายที่สอง โซ่สามก่อน โซ่สามแล้วก็มาถักหลักที่หนึ่งลงสองหลักนะคะ ในจุดเดียวกันในหลักเดียวกัน ขยายหลัก โซ่หนึ่งก่อน ค่อยมาถักหลักที่สองกึ่งกลาง หลักที่สองลงแค่หลักเดียวนะคะ หลักที่หนึ่งลงสองหลัก หลักที่สองลงหนึ่งหลัก หลักที่สามลงสองหลักนะคะ ก็จะได้มาแบบนี้ ทีนี้ก็โซ่สามแล้วก็มา X สับปะรด ที่เหลือก็ถักไปเลยได้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยมาจบแถวด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม หลักที่หนึ่งลงสองหลัก หลักที่สองถักหนึ่งหลัก อ้าว ลืม ขอโทษ ขอโทษ ลงสองหลักเสร็จแล้วเราต้องโซ่หนึ่งก่อนนะคะ ค่อยมาหลักที่สอง หลักที่สองเสร็จก็ต้องโซ่หนึ่งก่อน ค่อยมาหลักที่สาม ลงสองครั้ง ทั้งหมดได้ห้าหลักนะ ทั้งหมดได้5หลัก ถักไปค่ะ จบแถวนะคะ โซ่3มาแล้วก็เชื่อมต่อไปโซ่ที่3ของหลักที่1เลยนะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่3ไว้ก็ถือว่าจบแถวเนาะ ไปต่อกัน EP ถัดไปนะคะ